สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่อง chakkyb ครับ อยู่กับเกม Arena Breakout Infinite หรือ Arena Breakout PC กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยคิดจะมาแชร์ Setting ที่คิดใช้นะครับ หรือว่าการตั้งค่าภาพที่คิดใช้สำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับ มีเพื่อนๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าคิดเนี่ยตั้งค่าภาพยังไงทำไมภาพดูดีจังเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคิดจะมาบอกในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงตั้งค่าความเร็วที่คิดใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าปุ่มที่คิดใช้สำหรับเกมนี้นะครับ รวมถึงคิดมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับเกมนี้มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็รวมอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ โอเค ก็มาอยู่กันที่หน้าตั้งค่ากันนะครับ เพื่อนๆมาอยู่กันที่หน้าแรกกันก่อนหน้าเกมนั่นเองนะครับ ก็ FOV ที่คิดใช้เนี่ยจะใช้เป็น 110 นะครับ เดิมๆมันจะอยู่ที่ 90 มั้งครับ คิดจำไม่ผิดนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยลากมาที่ 110 เลยนะครับ เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันจะกว้างมากกว่านะครับ ก็จะทำให้เล่นง่ายมากกว่านั่นเองนะครับ แนะนำให้ลากไปที่ 110 ไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยคิดไม่ได้ปรับอะไรนะครับ คิดตั้งเป็นเดิมๆของเกมไว้เลยนะครับ แล้วก็ Handshake เนี่ยคิดแนะนำให้ปรับมาเป็น low นะครับ เดิมๆเนี่ยมันจะเป็น medium หรือ high เนี่ยคิดไม่มั่นใจนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น low นะครับ เพราะว่าไอ้ Handshake ตัวนี้เนี่ยเวลาเราวิ่งหรือเวลาเราโดนระเบิดเนี่ยหน้าจอมันจะสั่นเยอะนั่นเองนะครับ เปลี่ยนเป็น low เนี่ยเล่นง่ายมากกว่านะครับ ส่วน HUD เนี่ยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะให้โชว์แบบไหนบ้าง ส่วนตัวคิดจะให้เป็น always show อยู่บางตัวนะครับ ส่วนบางตัวเนี่ยอย่าง weapon bar หรือว่าไอเทมที่แบบเรากดเลข 5 6 7 8 เนี่ย คิดจะให้เป็น auto นะครับ ส่วนที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าเปิด FPS ยังไงดู ping ยังไงนะครับ ก็มันจะอยู่ที่หัวข้อ HUD ตัวนี้นะครับ อยู่ที่อันสุดท้ายเนาะ Performance Info นั่นเองเนาะก็อย่าให้มันเปิดตลอดก็เปลี่ยนเป็น Always Show ไว้นะครับ ก็มันก็จะขึ้นตลอดแบบนี้นั่นเองนะครับ มาอยู่กันในหน้าที่ 2 นะครับ ตั้งค่า Image หรือว่าตั้งค่ากราฟิกนั่นเองนะครับ 2 หัวข้อแรกเนี่ยก็ตั้งตามจอเพื่อนๆได้เลยนะครับ ส่วนจอของคิดเนี่ยจะเป็นสัดส่วน 16:9 ความละเอียด Full HD นะครับ ก็ตามนั้นได้เลยนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะเล่นจอ 2K 4K ก็ตามนั้นได้เลยนะครับ ส่วน Screen Mode เนี่ยคิดจะใช้เป็น Full Screen นะครับ ส่วน Quality เนี่ยคิดจะใช้เป็นแบบ Custom นะครับ แล้วก็ Resolution Type เนี่ยคิดจะ Close ไว้นะครับ คิดจะไม่ได้ใช้ DLSS หรือ FSR นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้ว่าชอบแบบไหนนะครับ ถ้าเปิดตัวไหนแล้ว FPS มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ลองดูนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าส่วนตัวคิดจะ close ไว้นะครับ แล้วก็ Max Frame Rate เนี่ยจอคิดมันสูงสุดแค่ 144 Hz นะครับ คิดก็ตั้ง Max Frame Rate ไว้ให้มันด้วยนะครับ ตั้งเพดานไว้ให้มันด้วยเนาะ ส่วน VSync หรือว่า 2 ตัวนี้เนี่ย 3 ตัวนี้เนี่ยคิดจะ off ไว้นะครับ คิดจะไม่ได้ใช้นะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันเนาะ ก็ off ไว้นั่นแหละนะครับ ส่วนตั้งค่าด้านล่างเนี่ยก็หลักๆ ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ all low ไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็คิดจะทิ้ง high ไว้ตัวเดียวก็คือ view distance นั่นเองนะครับ view distance ก็คือระยะการมองเห็นนั่นเองนะครับ คิดจะตั้งเป็น high ไว้นะครับ เพราะว่า คิดอยากเห็นศัตรูตั้งแต่ไกลๆเลยนะครับ แต่ถ้าคอมเพื่อนๆไม่ไหวเนี่ยก็ค่อยๆปรับมาเป็น medium ปรับเป็น low แบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนั่นแหละครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ แต่ส่วนตัวคิดจะ high ไว้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคอมคนไหนเนี่ย คอมแรงเนี่ยอยากจะเพิ่ม high ตัวอื่นอ่ะก็คิดจะแนะนำเป็น anti aliasing นะครับ ก็ค่อยๆขยับมาเป็น medium หรือ high ไว้ก็ได้นะครับ หรือ resolution หรือว่า texture เนี่ยก็ปรับสัก medium หรือ high ก็แล้วแต่คอมเพื่อนๆได้เลยนะครับ ส่วนอย่างอื่นที่คิดไม่แนะนำให้ปรับ high ก็คือพวกแสงพวกเงาแบบนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าการที่จะเล่นเกม FPS เนี่ยควรจะเป็นเอฟเฟกต์น้อยเอาไว้นะครับ หรือว่าเงาตกกระทบเนี่ยควรจะน้อยไว้นะครับ เพราะว่า ภาพที่เพื่อนๆมองเห็นเนี่ยมันจะเล่นง่ายมากกว่านะครับ ส่วนตัวคิดจะแนะนำให้เป็น low ไว้นะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูละกันนะครับ มาอยู่กันที่หน้าที่ 3 นะครับ ตั้งค่าซาวหรือว่าตั้งค่าเสียงนั่นเองนะครับ หน้านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ง่ายๆตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ voice mode เนี่ยคิดจะใช้เป็น push to talk นะครับ เวลากดค่อยพูดนะครับ ไม่ได้เปิดไมค์ auto นะครับ แล้วก็ UI volume เนี่ยคิดจะใช้เป็น 10 นะครับเดิมๆคิดไม่มั่นใจว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ แต่คิดจะเปิดแค่ 10 นะครับ UI volume ก็คือเวลาเพื่อนๆแบบหยิบของหรือว่าเปลี่ยนหน้ากดแก๊กแก๊กแก๊กแบบนี้นะครับ ให้มันเบาๆไว้นะครับ ส่วนตัวคิดไม่ค่อยชอบให้มันดังเนาะ ก็จะตั้งไว้แค่ 10 นะครับ ส่วนดนตรีพื้นหลังเนี่ยคิดจะปรับเป็น0เลยนะครับ คิดจะชอบเล่นแบบเงียบๆมากกว่านะครับ มาอยู่กันที่ตั้งค่าหน้าที่ 4 นะครับ post processing นั่นเองนะครับ ตั้งค่าหน้านี้เนี่ยน่าจะเป็นตั้งค่าที่สำคัญที่สุดสำหรับเกมนี้แล้วนะครับ ก็ตั้งค่าที่คิดใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ Brightness จะอยู่ที่ 1.2 นะครับ แล้วก็ Saturation เนี่ยอยู่ที่ 1.5 นะครับ ส่วน Contrast เนี่ยคิดจะลดลงมาเหลือ 0.75 นะครับ แล้วก็ Sharpness เนี่ยคิดจะลดลงมาเหลือ 2 นะครับ เดิมๆเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ 3 มั้งถ้าคิดจะไม่ผิดนะครับ ภาพที่ได้สีที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะมองง่ายนะครับ แล้วก็สีก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ส่วนเดิมๆของภาพเนี่ยมันคิดไม่มั่นใจนะครับว่าภาพมันอยู่ใน setting แบบไหนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ 1 1 1 แล้วก็ sharpness จะเป็นที่ 3 นะครับ ภาพที่ได้เนี่ยสีที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สีมันจะจืดๆหน่อยนะครับ ก็เล่นยากนิดนึงนะครับ ส่วนเงาตกกระทบเนี่ยมันก็จะมืดๆนิดนึงนะครับ แนะนำให้ปรับตามคิดได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยลองเอาไปตั้งตามแล้วรู้สึกยังไม่ชอบนะครับ ก็เอาไปปรับเพิ่มเติมกันต่อดูนะครับ เพื่อนๆลองขยับตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยดูก็ได้นะครับ เพราะว่า setting ในเกมตรงนี้เนี่ยกว่าจะมาถึงตาเราเนี่ยมันก็ต้องผ่านจอคอมจอเกมของเราก่อนนะครับ จอคอมจอเกมของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมันตั้งค่าไว้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ความสว่างของแสง ความเข้มของสีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ส่วน Sharpness เนี่ยมันไม่มีเลขด้านหลังบอกใช่ไหมครับเพื่อนๆคิดจะอยู่ที่คิดตั้งไว้อยู่ที่ลากไว้1กว่าๆปุ๊บเนี่ย พอขึ้นเลข2ปุ๊บเนี่ยคิดก็จะหยุดเลยนะครับคิดก็จะ save ไว้เลยนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับกันดูนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเล่นแล้วรู้สึกว่าภาพยังเบลออยู่นะครับ ก็มันจะมีไอเทมที่ชื่อว่า Painkiller นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ Painkiller เนี่ยมันทั้งบรรเทาอาการแก้ปวดนะครับ ต่อให้ขาดำเนี่ยก็ยังวิ่งได้อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีผลอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะทำให้จอเวลาแบบภาพที่เราเล่นเนี่ย จากที่มันยังแบบเบลอๆอยู่สักนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้คมขึ้นมาแบบนิดนึงนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เวลาลงไปเล่นเนี่ยก็พยายามกินเพนไว้ตลอดนะครับเพนแต่ละชนิดเนี่ยก็จะให้ระยะเวลาไม่เท่ากันนะครับก็พยายามซื้อเพนติดไว้ให้แบบเหมาะกับ rate นั้นๆที่เพื่อนๆลงแล้วกันนะครับมาอยู่กันที่ตั้งค่าหน้าที่ 5 นะครับ Control หรือว่าการควบคุมนั่นเองนะครับความเร็วเมาส์หรือว่าตั้งค่าปุ่มเนี่ยจะอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับความเร็วเมาส์ที่คิดใช้เนี่ยคิดจะใช้ DPI 800 นะครับเพื่อนๆ 800 นะครับแล้วก็ความเร็วเมาส์ in game ที่คิดใช้เนี่ยคิดจะใช้ 0.35 นะครับแล้วก็ความเร็วขณะเล็งเนี่ยคิดจะใช้ 0.45 นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ด้านล่างตรงนี้นะครับคิดก็จะไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะครับคิดตั้งไว้เดิมๆของเกมเลยนะครับ ส่วน 2 อันนี้เนี่ยคิดก็ตั้งค่าไว้ค่าเดิมๆของเกมเช่นกันนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยคิดแนะนำให้แบบ X กับ Y เนี่ยคิดแนะนำให้ off ไว้นะครับส่วน Quick Throw เนี่ยคิดก็แนะนำไว้ให้ off ไว้นะครับเพราะว่าคิดอยากจะปาระเบิดเซตระเบิดเองนะครับอยากดึงสลักแล้วก็นับจังหวะปาเองนะครับไม่หรือว่าใครจะแนะนำใครจะถนัดแบบ Quick Throw ก็ได้นะครับคิดจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับเวลาแบบเราเปิด on ไว้เนี่ยในหัวข้อ Quick Throw เนี่ย เวลาเรากดระเบิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะปาเลยแบบนี้นั่นเองนะครับก็ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยอยากปาเองเนี่ยก็กด off ไว้นั่นแหละนะครับ มาอยู่กันที่หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะเพื่อนๆ close backpack when hit นั่นเองนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเวลาเรา loot ศพอยู่เนี่ยแล้วถ้าสมมติมีบอทมาเกิดข้างๆเนี่ยแล้วบอทยิงเราเนี่ยหรือศัตรูยิงเราเนี่ย หน้าที่เรา loot อยู่ก็จะปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับถ้าเพื่อนๆเปิด on ไว้นะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยคิดแนะนำให้เปิด on ไว้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆแบบเป็นมือเก่งมือฉมังแล้วเนี่ยก็เปิด off ไว้ก็ได้นะครับแบบปิดเอาเองก็ได้นะครับใครที่แบบเก่งแล้วก็ลองดูนะครับแต่ส่วนตัวคิดก็ยังเปิดไว้อยู่นะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยคิดจะชอบเล่นหมวกหูหนวกมากกว่านะครับคิดก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงรอบข้างนะครับเวลาบอทเกิดข้างๆแล้วมายิงเนี่ยให้มันปิด auto ไว้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรก็หันไปสวนบอทให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยมา loot ต่อแบบนี้ก็ได้นะครับมาถึงหัวข้อ Key Style ที่คิดใช้นะครับคิดจะใช้เป็นแบบ custom นะครับเพราะว่าปุ่มเดิมๆของเกมที่เกมให้มาเนี่ยบางปุ่มคิดก็ไม่ค่อยถนัดนั่นเองนะครับปุ่มนั่งเนี่ยคิดจะเปลี่ยนมาเป็น control นะครับปุ่มซ้ายล่างของคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับเดิมๆคิดไม่มั่นใจนะว่าเป็นปุ่ม control ไหมนะครับแต่ว่าคิดจะถนัดปุ่มนี้นั่นเองนะครับส่วนวิธีกดเนี่ยคิดจะเปลี่ยนเป็นแบบโฮนะครับปุ่มโฮก็คือเวลาเพื่อนๆกดปุ่มเนี่ยตัวละครเราจะนั่งแล้วเวลาปล่อยปุ่มเนี่ยตัวละครเราจะยืนนั่นเองนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยถนัดแบบกด1ครั้งตัวละครนั่งกด1ครั้งเป็นตัวละครยืนเนี่ยก็เปลี่ยนมาแบบเป็น press แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับเพื่อนๆ ส่วน ปุ่มย่องเนี่ยคิดจะเปลี่ยนเป็นเมาส์ข้างนะครับเป็นเมาส์ข้างเลข5นะครับ เดิมๆมันจะเป็นปุ่ม Caps Lock นะที่คิดจำไม่ผิดนะครับคิดไม่ค่อยถนัดเนาะคิดก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบเมาส์5นั่นเองนะครับ แล้วก็ปุ่มกั้นหายใจนะครับคิดจะเปลี่ยนไปเป็นเมาส์4นะครับเดิมๆมันเป็นปุ่มอะไรไม่รู้แหละคิดไม่มั่นใจนะครับคิดก็เปลี่ยนเป็นเมาส์4นะครับ แล้วก็เช็ค magazine คิดจะเปลี่ยนเป็น Alternate R นะครับแล้วก็เช็คโหมดยิงการยิงเนี่ยเอาจริงไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับคิดก็ตั้งว่าค่าไว้เดิมๆนะครับแล้วก็เวลาดูปืนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบพี่กดดูปืนยังไงแบบยกปืนมาดูมาแบบให้มาดูเท่ๆสวยๆนะครับมันก็คือ inspect weapon นั่นเองเนาะเปลี่ยนเป็นตัว U นะครับน่าจะเป็นปุ่มเดิมๆนะอันนี้นะครับ ส่วนปาระเบิดเนี่ยจะเป็นปุ่มตัว G นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเดิมๆเนาะคิดไม่ค่อยแบบเอาระเบิดไปตั้งไว้ในเลข 5 เลข 6 เลข 7 เป็นใน shortcut แบบนั้นนะครับคิดจะถนัดเป็นตัว G นั่นแหละ แล้วก็จะเปิดวงเลือก grenade แล้วก็เลือกระเบิดชิ้นนั้นแล้วก็ค่อยปานะครับ แต่ว่าไอ้ปุ่มตัว G เนี่ยคิดมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค ก็มาอยู่กันที่ห้องซ้อมยิงปืนกันสักครู่นะครับ เวลาเพื่อนๆจะปาระเบิดเนี่ยเพื่อนๆก็จะกด G ค้างเพื่อจะเลือกระเบิดในการปาแบบนี้ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าบางจังหวะเนี่ยอยากจะปาแบบไวๆกดตัว G หนึ่งครั้งเนี่ยเพื่อให้ตัวละครเนี่ยควักระเบิดออกมาทันทีเลยนะครับ แต่ว่าเราอยากจะปา nade เนี่ยแต่ตัวละครดันควักแฟลชออกมาแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีตั้งด้วยนะครับว่าเวลากด G แบบ 1 ครั้งเนี่ยตัวละครจะควักระเบิดตัวไหนออกมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่หน้ากระเป๋านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้แบบ MK2 ออกมาเป็นลูกแรกแบบนี้นะครับ ก็ให้เรียงแบบซ้ายบนมาขวาล่างนะครับ ตัวละครของเราเนี่ยจะหยิบระเบิดที่อยู่ซ้ายบนก่อนนะครับ เรียงมาถึงขวาล่างแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้ระเบิด MK2 ออกมาเป็นลูกแรกก็ตั้ง MK2 ไว้แบบซ้ายบนแบบนี้ที่สุดนะครับ แล้วก็สมมติลูกที่ 2 ก็จะเป็น GSO แล้วก็ลูกที่ 3 ก็จะเป็นMolotov แล้วค่อยมาเป็น flashbang แบบนี้นะครับ ก็ตัวละครของเราเนี่ยก็จะควักระเบิดเรียงจากซ้ายบนมาขวาล่างแบบนี้นั่นเองนะครับ ลูกแรกก็จะเป็น MK2 H2O แล้วค่อยลงมา Molotov flash stun แล้วก็ระเบิดลูกเกลี้ยงแล้วค่อยมาขึ้นแถวนี้ใหม่นะครับ ตัวละครของเราจะหยิบระเบิดมาแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบจะกด G ปาด่วนๆแบบนี้นั่นเองนะครับลูกแรกเป็น MK2 ถูกต้อง ลูกที่ 2 ก็จะเป็น GSO แบบนี้นะครับ ลูกที่ 3 ก็จะเป็น Molotov นะครับ กดตัว G เป็น Molotov ลูกที่ 4 ก็จะเป็น flashbang กดตัว G อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็น flashbang แบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก มีเวลาอยู่เนี่ย ก็ลองเรียงระเบิดในตัวเรานะครับ ถ้าแบบอยากให้แบบควักปาไวๆเนี่ยก็ตั้งไว้เป็นลูกซ้ายบนแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นระเบิดลูกแรกที่เราควักมาแบบนี้นั่นเองนะครับ กลับมาที่หน้าตั้งค่าปุ่มกันเหมือนเดิมนะครับ Crook grenade เนี่ยก็คือถอดสลักระเบิดที่จะใช้เป็นตัว R เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Switch Size Power เนี่ยก็คือเปลี่ยนลายใน dot ของเรานั่นเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า dot ของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนลายได้ด้วยนะครับ อย่าง dot ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็น dot เล็กนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น dot ใหญ่ขึ้นแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นลายแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็คิดจะใช้เป็นลูกกลิ้งบนเนาะในการเปลี่ยนนะครับ ส่วนตัวคิดอะหลักๆจะชอบใช้ dot ใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่ปุ่มสลับความลึกของ scope นะครับคิดจะเปลี่ยนมาเป็นลูกกลิ้งล่างแบบนี้นะครับ สมมติเพื่อนๆใส่คูณ1คูณ4มาเนี่ยคิดก็จะใช้ปุ่มลูกกลิ้งล่างในการเปลี่ยน scope แบบนี้นั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็มาอยู่กันที่ปุ่มเซตระยะของ dot นะครับคิดจะเปลี่ยนมาเป็นปุ่มวงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ วงเล็บปิดวงเล็บเปิดเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยปุ่มนี้มันไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับเพื่อนๆคิดจะกะเอาเองซะมากกว่านะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเลเซอร์เนี่ยคิดจะเปลี่ยนมาเป็นเมาส์กลางนะครับ ก็คือลูกกลิ้งตรงกลางเนี่ยกดกึกลงไปเปิดปิดเลเซอร์นั่นเองนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ คิดจะใช้เป็นเมาส์กลางแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาอยู่กันที่ปุ่มตัว N ตัวนี้นะครับ ปุ่มตัว N ก็คือเวลาเพื่อนๆเนี่ยจะเปิดปิดหน้ากากของหมวกนั่นเองนะครับ ก็สามารถกดปุ่มตัว N ได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆใส่ thermal เนี่ยก็กดตัว N เพื่อเปิดปิด thermal ได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มด้านล่างเนี่ยคิดก็จะไม่ได้ตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นตัว X นะครับ เวลาเพื่อนๆจะทิ้งของในกระเป๋าเนี่ย อย่างเพื่อนๆบางคนเนี่ยเวลาจะทิ้งของในกระเป๋าก็ยังติดลากแบบนี้ออกจากกระเป๋าแบบนี้อยู่เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถกดตัว X ได้เลยนะครับ ชี้ไปที่ของชิ้นนั้นแล้วกดตัว X แบบนี้ได้เลยนะครับ มันจะทิ้งได้ไวกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็มาอยู่กันอีกปุ่มหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือปุ่มทิ้งกระเป๋านั่นเองนะครับ ถ้าผู้เล่นที่มาจาก mobile เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีปุ่มทิ้งกระเป๋าด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเจอศัตรูอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วต้องการ fight กับศัตรูก่อนเนี่ยถ้าตัวเราหนักเนี่ยกระเป๋าเราหนักเนี่ยสามารถทิ้งกระเป๋าทันทีได้เลยนะครับ ให้กดตัว X 2 ครั้งแบบนี้นะครับ ตัวเราก็จะทิ้งกระเป๋าลงพื้นแบบนี้เลยนะครับ ก็สู้ก่อน fight ก่อนแล้วค่อยกลับมาหยิบกระเป๋าแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ปุ่มเก็บของก็คือกดตัว F นั่นเองนะครับ แล้วก็เช็ค magazine ใน backpack เนี่ยมันมีปุ่มลัดนะครับเพื่อนๆ จริง ๆ แล้วมันกดสามารถกดเมาส์กลางได้เลยนะครับ บางคนเนี่ยจะกดคลิกขวาแล้วก็เช็ค magazine แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเอาเมาส์ไปชี้แล้วกดเมาส์กลางได้เลยนะครับ มันจะดู magazine เลยนะครับว่าใน magazine เนี่ยจะเหลือกระสุนอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็มี trick เล็กๆมาฝากอีกนิดนึงนะครับ เวลาเพื่อนๆจะกดดูของหรือกดดู detail ของของชิ้นนั้นๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะกดคลิกขวาเพื่อกด detail เพื่อจะดูของแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีวิธีเร็วกว่านั้นก็คือให้กดคลิกซ้าย 2 ทีแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการดู detail ของของชิ้นๆนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็เร็วกว่าด้วยนะครับ มาอยู่กันที่ปุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นปุ่มตัว R ก็คือเอียงของในคลังเรานั่นเองนะครับ เอียงตั้งเอียงนอนแบบนี้นะครับ ก็เป็นปุ่มตัว R นะครับ แล้วก็การจะพับหลีกพับกระเป๋าเนี่ยก็คือกดตัว F นั่นเองนะครับ ตัวเราก็จะม้วนกระเป๋าเก็บเข้าคลังของเราแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ปุ่ม Voice Chat เนี่ยเดิมๆมันจะเป็นปุ่มตัว Y นะครับ ถ้าคิดจำไม่ผิดเนาะ แต่ว่าคิดเปลี่ยนมาเป็นปุ่มตัว T นะครับ เพราะว่าทุกๆเกมที่คิดเล่นเนี่ย Voice Chat เนี่ยคิดก็จะใช้เป็นตัว T ทั้งหมดนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ปุ่มก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หน้าสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แค่จะเปิด record ให้เพื่อนๆดูได้ไหมก็เปิด on off แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆ และขอฝากกลุ่มเกม Arena Breakout Infinite หรือ Arena Breakout PC ด้วยนะครับ ใครอยากเข้ามาอัปเดตข่าวสารจากผู้พัฒนาเกม หาเพื่อนเล่นหรือซื้อขาย ID เนี่ย กดจอยเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ย้ำนะครับ Arena Breakout PC เท่านั้นนะครับ ถ้ากดจอยเข้ามาแล้วเห็นคนน้อยไม่ต้องตกใจนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสร้างใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะจบเร็วเกินไปนั่นเองนะครับ คิดก็เลยหยิบ gameplay มาให้ดูสักหนึ่ง raid ละกันนะครับ เป็น map Armory ในโหมดล็อกดาวน์นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า raid นี้เนี่ยไม่รู้แต่ละคนเนี่ยห้อยพระอะไรกันมานะครับ รอดตายกันได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างในเกมนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไป let's go มาอยู่กันใน raid ครับ รอบนี้มากับพี่จอนแล้วก็น้องโดนแล้วก็กดตี้สุ่มมาอีกหนึ่งคนนั่นเองครับ
ไป save กลางจะตายเปล่าวะ
ลองดูเลยพี่
นอนรูทหลังไงเนี่ยหลังก็เบื้องหลังสังกะสีเอา
ใครมาวะ
ตรงเน็ต
มันเองขึ้นมาเหรอ
มันเน็ตขึ้นมา ในจังหวะนี้มีศัตรูปาระเบิดมาที่หน้าห้องมุมของคิดครับดีนะครับที่ไม่ใช่ระเบิดทะลุไม่งั้นคิดตายไปแล้วครับ
ฝั่งผมมา มีเสียงหลุดมาแก๊กนะ
นี่ โอ้ยเจอวีได้อีกแล้ว แย่ละ
อ๋อ แล้วเกาะผมนี่คือแบบมันอร่อยเลยอะรูทีนอะ เฮ้ย ต่อไหนเนี่ยอ๋อ
เหมือนแดงจะมาเลยชิค
อืม เอา จะออกไปแล้ว ตายหนึ่ง
แดงวะ
บันไดแดงใช่ใช่ บันไดกลาง
บันไดกลาง scav บันไดกลาง scav
โอเค อุ้ย VS
ใครร้องใหญ่เหรอวะ
หาเจ็บ
นี่ใต้ตีนกินลอง ตรงเนี่ยตรงเนี่ยและตอนนี้ผู้คิดก็กำลังดักศัตรูอยู่ทางยาวบันไดฝั่งนี้ครับแล้วอยู่ๆเพื่อนเราที่กดสุ่มตี้มาเนี่ยก็ไปรู้ศพที่คิดยิงได้เฉยเลยครับ เพื่อนไปรูทแล้วเหรอ
อืม
เน็ต
เฮ้ยเม็ดนี้เพื่อนตาย
แน่เน็ตให้เพื่อนตายเลยว่ะเฮ้ย
เข้าข้อเลยเมื่อกี้กูเห็น
มันขโมยรูทศพที่คิดยิงแล้วอะที่นั่นอะ
เข้าข้อเลยลูกเมื่อกี้
บ้ามอีกลูกนึง
มีคนเห็นมั้ง
อืม
พี่จินมั่วของเหรอ อิ่มแล้วมั้งนะพี่มัน
เห็นแล้ว ตัวเตียนอะไรนั่นอะ ศพที่กูยิงอะ
เตรียมเลยเหรอส่องไปแล้วเหรอ
อืม นอนตัวเปื่อย <laughs> ไปนัดนี้
ปัง
เจ็บอยู่นะ
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะเพื่อนเราอยู่ไหน
อยู่บันไดกลาง มาอีกลูกเน็ต ตั้ม
สมได้
สมหน้า
อ้าวคำด้วยกันเลย
ขโมยของกู และเพื่อนเราที่กดสุ่มตี้มาก็ไปโดนศัตรูยิงตายอยู่ด้านล่างครับแหมเวรกรรมติดจรวดจริงๆครับ แม่งเอาตัวที่ <laughs> เอาตัวเนี้ย ลงไปให้เพื่อนมันคืนอะไรของมัน
เปลี่ยน แล้วแทนที่มันจะหลบขึ้นมาเลยนะไม่ยอมขึ้นมา
มันอยู่บันไดแดงนะคิงระวัง
โอเคโอเคโอเค กินเพนทีหนึ่งอ่ะจอน
เอ็นเลย ที่ล็อกบันไดกลางตายเลยเนี่ย
โอเค
อยู่ใต้ห้อง
ปิดประตู จอนปิดประตูนั้นก็ได้มาเอ้ยแล้วแต่ได้หมดได้หมด
ไม่ได้ต้องดูบันไดนี้ใช่
ผมช่วยมอง บันไดแดงให้อยู่
ได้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 
ฝั่งผมเงียบอยู่ช่วยมองอยู่พี่
ห่วยเอ้ยไม่ล่วงไอ้เหี้ย
กลางเหรอ
บันไดกลางขึ้นมา
ให้มันขึ้นมา ถอยถอยพี่จอนถอยเข้าไปลึกเลย คิดเองคิดเอง เห็นนะพี่จอนระวัง
เออปาไปเลย ปาปิดไปเลย
อย่าละฝั่งผมก็เหมือนจะมาแล้วพี่มาแล้ว
เดี๋ยวไฟตรงบันไดกลางให้พี่จอน เดี๋ยวดูช่วยโดนก่อน
ไม่เป็นไรพี่เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไม่ บันไดกลางขึ้น
เล่นไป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 พี่ผมกันให้ ผมได้ ฝั่งนั้นค่อนข้างจะหนักหน่วงกว่า
เลเซอร์เขียวชี้ไปทาง
เออเจ็บมากเลย
ว้าว
เลเซอร์เขียวชี้ไปทางประตูนะพี่จอน มีตัวล็อกจากตรงไหนไม่รู้
เออเออ
อยู่ข้างในไปเลยนะ
ที่เปิดไม่ได้ประตูไม่ได้แล้วเปิดตรงนี้เนี่ย
บันไดเขียวเอ้ยบันไดแดงตายบันไดแดงตายบันไดแดงตาย
นี่มันบอทนี่หว่าบันไดแดง
บันไดแดงตายแล้วพี่ฝั่งนู้นอะ
โอเค
มันขึ้นมาแล้วนะ
เดี๋ยวให้อีกลูก F1 นะลูกนี้
ขวานเหรอ
มีเสียงตรงนี้ตัวหนึ่ง น่าจะข้างล่าง มาแดง
โอเค
เอ้ยไม่ใช่เด็กตรงนี้ มาแดงข้างล่างมั้ง
โอเค
สภาพนี้กูบอกเลยซีแง่แก่สัตว์
บันไดบันไดกลางฝั่งนี้มานะ
โอเค
บันไดแดงบันไดแดง
ฝั่งผมมา
ระวังนะ
ทิ้งไม่ได้ฝั่งนี้ก็ทิ้งไม่ได้
เน็ตมันเน็ต
มันเน็ตเลยคิดอ่ะ
ระวัง
ได้อยู่ได้อยู่เห็นไหมรู้ ล่วง
สวย
อุ้ยเจ็บมาก อย่ามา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 นะอย่ามามันล็อกมันล็อก
ในจังหวะนี้คิดต้องรีบหาระเบิดค้ำตรงบันไดกลางเอาไว้ครับไม่งั้นพี่จอนตายแน่ครับ
ฝั่งนี้มันมี มันอยู่ไหนอะพี่จอน
ต้องแก๊สว่ะ ไม่งั้นพี่จอนตาย
มาไม่ได้แล้วมันล็อกแล้วมันตายเลยปะ ทิ้งเลยทิ้งเลยอย่างนั้นทิ้งเลยไม่ต้องมาแล้ว ไม่ได้กิ๊กต้องปิดประตูก่อนไม่นั้นโดนระเบิดระวังระวัง
พี่คิดมางานเน็ตนะ
ล็อกมาล็อกยาวแทนกู
ไอ้โดนยังอยู่
ไม่ได้ผมไปไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
มันอยู่ข้างหลังผม
สู้สู้สู้ มันเน็ตหาคลิปพี่จอน ระวังนะคนละประตู
โอ้ อย่ามาอย่ามาอย่ามา ไอ้โดนทำอะไรวะไม่มาวะโดนทิ้งเลยตรงนั้นน่ะมันมีอะไรวะ
ไม่ได้มันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
มาน่าจะมาตั้งนานแล้วมันไม่โดนโถมหนักเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไป
ตายสองเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งห้อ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 งมุมอ่ะ
ไป มันเปิดประตูบอกนะ โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อยู่ห้องมุมอยู่ห้องมุมพี่คิด
อ๋อ ห้องมุมห้องมุมห้องกูนะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ใช่ใช่ตัวเดียว
โอ้ยโดนล้มไปแล้ว
เออเอ้ยมันน็อกอยู่ตัวหนึ่ง ใช่อีกตัวหนึ่งอยู่ห้องมุม เออ ลาก่อนทุกคน มันเข้ามาแล้วอยู่ห้องแดงห้องแดงห้องแดง ข้ามประตูเลยพี่ข้ามประตูข้ามประตู สวยสวยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย โอ้ โอ้ย ซูเปอร์ฮีโร่ของผมจุ๊บจุ๊บ
กูแตกกูเกือบแตก
ยังมีคนอยู่เลยเนี่ย
ผมรักพี่ขอบคุณครับ
ตีคิดก็ไม่รู้ห้อยพระอะไรกันมาครับหนังเดี่ยวกันดีจริงๆครับ บอดเกิดหน่อย ศูนย์หมดทุกแม็ก และช่วงเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงครับรูทคัดของนั่นเองครับ และตัวนี้ที่คิดยิงได้นะครับแต่งเซต5ถือปืน VSS สุดแพงมาเลยครับเรียกได้ว่ารูทตัวนี้ตัวเดียวก็อิ่มแล้วครับ
ด่ากันนึงคิด
โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ setting ที่คิดใช้ของเกมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ดีไม่ดียังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็กลับมาคอมเมนต์บอกคิดได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากดูปืนอะไรแต่งแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกคิดด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวคิดจัดให้ดูอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง chakkyb ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ GG
ได้ยินเสียงอยู่หน้าประตูพี่ออกไปยิงเว้ยมันเจ็บไอ้เหี้ยพี่เลือดไม่ได้ปั๊มเลือดเลยลุกขึ้นมาเปิดประตูไปยิงต่อไอ้สัตว์ ซ่อมไม่ได้อะไม่มีเวลาซ่อมเลย